ตื่นเช้านะฮะเขาว่ากันว่า นกที่ตื่นเช้าคือนกที่หาหนอนกินได้ก่อน
โอ้ทุกคน
อ้าว
สวยมาก โอ้โห
คุณตื่นแล้วเหรอ
Good morning
ไอ้ปั้นไหนปั้น ยังไม่ตื่น
นี่ค่ะ
ปั้น
ดูโมโนแม็กในราคา0 บาทลูกค้า AIS ก็ดอกจัน 678 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกรอรับรหัสผ่านเข้าชมทาง SMS
คุณคือนกที่ตื่นเช้าเหมือนกันเหรอ
ไม่อยากใช้คำว่านกที่ตื่นเช้าเหมือนกัน
ฮะ
ผมคือนกที่ตื่นเช้าตัวจริง
ครับนกที่ตื่นเช้าคือนกที่หาหนอน กินได้ก่อน เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มี mission นะครับที่เราบอกไว้ตั้งแต่ week ที่แล้ว mission ในวันนี้ก็คือ
ใช่มึงอะถ่ายให้กู ของใครทำถึงมากที่สุดชี้แล้วบอกว่าของคนนี้ทำถึงมากที่สุด
อันนี้ให้ผมคนที่หนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้ผมคนที่หนึ่ง2คะแนน
ใจเย็นพี่คิดดูดีๆถ้าเกิดว่าผมโจมตีละลูกชิ้นร้านพี่ได้นะเอางี้เนี่ยผมถ่ายหน้าพี่ผมโจมตีลูกชิ้นร้านพี่ได้นะ
อีกหน่อยใน 10 ปีข้างหน้าอุทัยอาจจะเป็นเมืองที่เป็นยอดฮิตก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกได้ก็อยากจะให้มันคงความเป็นอุทัยที่มีเสน่ห์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
แหล่งท่องเที่ยวของเขาคือทำถึงแล้วก็ว้าวมากครับ
ดูโมโนแม็กในราคา0 บาทลูกค้า AIS ก็ดอกจัน 678 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกรอรับรหัสผ่านเข้าชมทาง SMS